สวัสดีครับ มาถึง EP ที่ 106 นี้แล้วนะครับผม สำหรับ EP ที่ 106 นี้ เรามาทำพลุ ดอกไม้ไฟอย่างนี้กันดีกว่าครับผม ทำอย่างไรนั้นไม่ยากเลยครับ ว่าแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับ เราจะใช้เครื่องมือ Ellipse Tool นะครับผม หรือเครื่องมือสร้างวงกลมนะครับ สร้างวงกลมขึ้นมานะครับผม ขนาดนี้จะเป็นขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราชอบแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้ขนาดที่ 200 คูณ 200 พิกเซลก่อนแล้วกันครับผม จากนั้นเราก็จะมาที่ เมนู Effect นี้นะครับ เลือก Distort and Transform นะครับ เลือก Roughen นี้นะครับผม แล้วปรับค่าขนาดเนี่ยไซส์นี้อยู่ที่ 50 นะครับ Detail นี้ก็อยู่ที่ 50 เหมือนกันนะครับ เราดู preview ดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดไม่ชอบหรือว่าอยากได้น้อยกว่านี้ก็สามารถปรับได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลยครับ อาจจะปรับ detail ให้น้อยลงหรือว่า ให้เพิ่มขึ้นก็ได้ครับผม ส่วนขนาดนี้ก็ อยากจะได้ลูกโตๆหรือว่าลูกเล็กๆก็ได้ครับ แต่นี้ขอปรับที่ 50 คูณ 50 ก่อนละกันครับ จากนั้นก็กดปุ่มโอเคครับผม ลองสลับด้าน นี้นะครับ ให้เป็นสีดำทั้งหมด หรือถ้าเกิดเราไม่ชอบสีดำเนี่ย เราอาจเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับผม เป็นเกรเดียลดีกว่าครับผม เพราะอย่าง ดอกไม้ไฟเนี่ย เขาจะ สว่างตรงกลางเวลาระเบิดใช่ไหมครับ จากนั้นก็จะมาที่เมนู Effect อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เลือกที่ Wrap นี้นะครับ แล้วก็จะมาเลือกที่ Arc นี้นะครับ จะปรับความโค้งมากกว่าเดิม หรือว่าที่ 50 ก็ได้นะครับผม เอาเป็น 65 ครับ กำลัง ตูมสวยๆดี ก็กดปุ่มโอเคแล้วครับ เท่านี้เราก็จะได้ดอกไม้ไฟของเราแล้วนะครับ บางครั้งก็อาจจะดูไม่ออกใช่ไหมครับ เรามาสร้าง พื้นหลังดีกว่าครับผม ดอกไม้ไฟเนี่ยเขาจุดตอนกลางคืน เราก็ทำพื้นหลังเป็นสีดำนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ดอกไม้ไฟของเรามาแล้วนะครับ ถ้าให้สวยเนี่ยก็ทำเยอะๆหลายๆลูกก็ได้ครับ ปรับความโค้งนี้ให้น้อยลงก็ได้ครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีเขาได้ด้วยเช่นกันนะครับ ลองเป็นสีเหลืองก็ได้ครับ สีเหลืองนี่ก็สวยเหมือนกันครับ หรือ จะเป็นหลากสีเลยก็ได้นะครับ ข้างในนี้เป็นสีเหลืองใช่ไหมครับ แล้วเราก็ลองไล่เป็น สีม่วงดูครับ เป็นสีม่วงแล้วก็ อีกสีหนึ่งก็เป็นสีฟ้าก็ได้ครับ หลากสีกันเลยทีเดียว เป็นไงบ้างครับ เท่านี้เราก็จะได้ดอกไม้ไฟของเรามาแล้วนะครับผม ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมสำหรับ EP นี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ